เดินทางขึ้นเหนือผ่านจังหวัดนครสวรรค์แวะพักกายพักใจในบรรยากาศสปอร์ตคาเฟ่ค่ะ ทานอาหารอร่อยๆนะคะเครื่องดื่มรสเด็ดได้ที่ร้านของพวกเราสองคนค่ะ ลิงก์ใน Google Map แปะอยู่ที่ description ด้านล่างเลยค่ะ แล้วเจอกันนะคะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง twenty-three Mania วันนี้เราทั้งสองคนแอมมิตุกับมิเน่ก็มาอยู่กับทุกคนเช่นเคยค่ะ ช่วงนี้นะคะฝนตกหนักรถติดแล้วก็น้ำท่วมเลยค่ะ หน้าบ้านเราเนี่ยก็ปิ่มๆแล้วเหมือนกันนะคะ เป็นกำลังใจให้กับเพื่อนๆทุกคนค่ะ ก่อนที่จะเข้าสู่คอนเทนต์ในวันนี้ขอกำลังใจด้วยนะคะ เช่นเคยค่ะ ขอไลค์ด้วยค่ะ หากใครยังไม่ได้กด subscribe นะคะ เพื่อนๆอย่าลืมค่ะ มุ่งหน้าสู่แสน sub ไปด้วยกัน เพื่อนๆสามารถสนับสนุนพวกเราได้ง่ายๆเลยค่ะ เพียงแค่กดปุ่มจอยข้างๆปุ่ม subscribe นะคะร่วมเป็น team member กันค่ะ ทุกๆวันที่ ยี่สิบสาม ของเดือนเรามีของรางวัลสุ่มแจกเพื่อเป็นการขอบคุณด้วยค่ะ
ขอเริ่มกันที่ข่าวที่หลายต่อหลายคนให้ความสนใจนะครับที่แอดมินตูนรายงานไปเบื้องต้นเมื่อวานนี้นั่นคือข่าวการทะเลาะกันระหว่าง Draymond Green กับตัวของ Jordan Poole ทั้งสองฝ่ายมีปากเสียงกันนะครับในช่วงการทำการซ้อมมีการผลักกันไปมาจนกระทั่ง Draymond Green ออกหมัดใส่ Jordan Poole อย่างดีที่ตัวของ Jordan Poole ไม่ได้เป็นอะไรมากมายเพื่อนร่วมทีมต้องเข้ามาช่วยกันแยกนะครับหลังจากที่เหตุการณ์เกิดขึ้นเนี่ยทางทีมก็ต้องเบรกก่อนแล้วก็เรียกสติทุกคนกลับมาทุกคนในทีมเนี่ยต่างก็ทราบดีนะครับว่าทั้งสองคนนี้เนี่ยก็มีปากเสียงกันมาโดยตลอดไม่ว่าจะเป็นในช่วงทำการซ้อมตามปกติหรือว่าจะเป็นการแข่งขันจริงก็ตามแต่เหตุการณ์ครั้งนี้เนี่ยนะครับถือว่าข้ามเส้นมากเกินไปจนถึงตอนนี้หลังจากที่ได้ฟังการสัมภาษณ์หลายต่อหลายคนในทีมนะครับก็ยังไม่ทราบเหตุผลที่แท้จริงว่าเกิดอะไรกันขึ้นจนถึงมีการออกหมัดขนาดนี้แต่ทั้งสเตฟเฟนเคอร์รีสตีฟเคอร์หัวหน้าโค้ชแล้วก็บ๊อบไมเออร์ประธานแล้วก็ จี เอ็ม ของทีมเนี่ยนะครับพูดกันเป็นเสียงเดียวกันว่าเหตุการณ์ครั้งนี้เนี่ยไม่ได้เกี่ยวกับการต่อสัญญาใดๆที่จะเกิดขึ้นในอนาคตตัวของ Jordan Poole ยังมีทัศนคติที่ดียังมีความทุ่มเทในการซ้อมตั้งใจทำการแข่งขันให้กับ Golden State Warriors ทุกอย่างดังนั้นข่าวที่ออกมาก่อนหน้านี้เนี่ยนะครับตัวของสเตฟเฟนเคอร์รีบอกว่ามันไม่แฟร์กับ Jordan Poole เลยเพราะว่าทุกอย่างของ Jordan Poole ยังคงยอดเยี่ยมเสมอมาทางด้านของ Draymond Green นะครับเบื้องต้นเนี่ยก็มีการออกมาขอโทษทีมแล้วแล้วก็รู้สึกเสียใจนะครับกับสิ่งที่เกิดขึ้นทำให้ทุกคนในทีมเนี่ยผิดหวังหลังจากนี้เนี่ยแหละครับตัวของสเตฟเฟนเคอร์รีเขาบอกเลยว่าคำขอโทษของ Draymond Green เนี่ยถือว่าเป็นเรื่องที่จำเป็นมากๆแล้วก็ต้องดูว่าทุกคนในทีมเนี่ยเขารู้สึกยังไงเกี่ยวกับการขอโทษของ Draymond Green ครั้งนี้โดยเฉพาะ Jordan Poole ในส่วนของบ๊อบไมเออร์เนี่ยนะครับประธานและก็ จี เอ็ม ของ Golden State Warrior เนี่ยเขาก็บอกว่าเขาขอจัดการเรื่องนี้ภายในนะครับแต่เท่าที่ฟังการให้สัมภาษณ์เชื่อเหลือเกินว่าการลงโทษเนี่ยไม่น่าจะเป็นการห้ามทำการแข่งขันแต่น่าจะเป็นการลงโทษทางวินัยหรือว่าจะเป็นการปรับเงินก็แล้วแต่เหตุการณ์แบบนี้เนี่ยนะครับเชื่อเหลือเกินว่าสตีฟเคอร์หัวหน้าโค้ชของพวกเขาเนี่ยน่าจะเข้าใจและก็รับมือกับสถานการณ์ได้ดีเพราะว่าย้อนกลับไปเมื่อ ยี่สิบเจ็ด ปีที่ผ่านมานะครับในช่วง training camp ก่อนเปิดฤดูกาลปี เก้าห้าเก้าหก ไมเคิล jordan กับสตีฟเคอร์เนี่ยมีปากเสียงกันลักษณะแบบนี้เลยระหว่างทำการซ้อมเนี่ยนะครับก็มีการผลักกันไปมาตัวของสตีฟเคอร์มีการเอาท่อนแขนเนี่ยนะครับอัดไปบริเวณหน้าอกของไมเคิล jordan และไมเคิล jordan ก็เลยออกหมัดใส่สตีฟเคอร์เลยเพื่อนร่วมทีมทุกคนก็ต้องเข้ามาแยกเหมือนกับ Golden State Warriors ครั้งนี้เลยนะครับแต่หลังจากที่เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นนะครับตัวของไมเคิล jordan เนี่ยเขาก็รู้สึกผิดจากใจเลยนะครับแล้วก็ได้ทำการขอโทษสตีฟเคอร์ซึ่งสตีฟเคอร์เขาก็ได้เล่าเหตุการณ์นี้นะครับในสารคดีกีฬาชื่อดัง The Last Dance เนี่ยแหละเขาบอกว่า ความรู้สึกในตอนนั้นเนี่ยเหมือนเด็กที่กำลังเดินอยู่ในจูราสสิกพาร์คครับแล้วก็โดนแรปเตอร์เนี่ยจู่โจมโอ้โหมันน่ากลัวเหลือเกิน แต่หลังจากที่เหตุการณ์นี้เสร็จสิ้นไปเนี่ยนะครับสตีฟเคอร์เนี่ยเขาก็ได้ใจไมเคิล jordan มากๆเลย กลายเป็นเพื่อนร่วมทีมที่เข้าใจรู้ใจกันมากๆ แล้วก็ได้รับการยอมรับจากไมเคิล jordan ถึงความต่อสู้ไม่ยอมแพ้ใครของสตีฟเคอร์เนี่ยแหละครับดังนั้นในกรณีของ Golden State Warrior เนี่ยนะครับก็หวังเหลือเกินว่าตัวของ Draymond Green และก็ Jordan Poole เนี่ยเขาจะปรับความเข้าใจกันได้ แล้วก็ผ่านพ้นไป ไม่ทำให้เคมีภายในทีมเนี่ยสะดุดใดๆทั้งสิ้นนะครับเพราะว่าพวกเขามีงานหลักสำคัญมากๆเลยนั่นคือการป้องกันแชมป์แล้วก็คว้าแชมป์อีกครั้งหนึ่งให้จงได้ครับมารอติดตามชมกันว่า Golden State Warriors จะทำได้หรือเปล่าห้ามพลาดครับ
เราไปต่อที่อาการบาดเจ็บของนักกีฬากันสักหน่อยค่ะ เริ่มมาที่โครีคริสเพิร์ตนะคะของ Washington Wizards ค่ะที่มีอาการเจ็บข้อเท้าซ้ายในเกม Preseason ที่เจอกับ Golden State Warriors ในเจแปนเกมที่ผ่านมานะคะล่าสุดทางทีมได้ออกมาประกาศแล้วค่ะว่าเขาต้องพักฟื้นอย่างน้อย สี่ถึงหก สัปดาห์เลยนะคะ ดูแล้วในช่วงต้นฤดูกาลคงพลาดการลงสนามทำการแข่งขันพอสมควรเลยทีเดียวโครีคริสเพิร์ตค่ะเขาคือ draft อันดับที่ สิบห้า ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะในฤดูกาล rookie ของตัวเขาเองเนี่ยค่ะเขาลงสนามทำการแข่งขันทั้งหมด เจ็ดสิบเจ็ด เกม มีค่าเฉลี่ย แปดจุดสอง แต้มต่อเกมแน่นอนค่ะในฤดูกาลที่จะถึงนี้นะคะ Washington Wizards คาดหวังการพัฒนาในการเล่นของตัวเขา ทีนี้เราไปต่อกันที่อีกคนหนึ่งค่ะ นั่นก็คือแคมเบรดิชของนิวยอร์กนิกส์นะคะนี่ก็เจ็บข้อเท้าซ้ายเหมือนกันค่ะในเกม Preseason ที่เจอกับ Detroit Pistons ที่ผ่านมา ก็ถือว่าเป็นความเซ็งของตัวเขาอีกครั้งนะคะ เจอแต่อาการบาดเจ็บเล่นงานค่ะถ้ายังไงก็ขอให้หายเจ็บเร็วๆนะคะ กลับมาลงสนามทำการแข่งขันโชว์ผลงานให้กับแฟนๆได้รับชมกันค่ะ
ไปตามการแข่งขัน preseason เมื่อวานนี้กันสักหน่อยนะครับ การเปิดตัวโดโนแวนมิเชลคลิฟแลนด์คาวาเลียร์เจอกับฟิลาเดลเฟีย เซเว่นตี้ซิกเซอร์ส เราเห็นสภาพการเล่นที่ยอดเยี่ยมเหลือเกินของโดโนแวนมิเชลนะครับ ลงสนามทำการแข่งขันทั้งหมด สิบเก้า นาที ทำแต้มไปถึง สิบหก แต้มด้วยการยิง field goal ที่สูงส่งเหลือเกินนะครับ ระดับ หกสิบหกจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ สาม คะแนนยิง สี่ เข้า สาม หรือว่า เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์เลยนะครับ ไม่ธรรมดาเลย เราเห็นการผสมผสานการเล่นระหว่างตัวเขากับดาเลสการแลนนะครับที่ค่อนข้างลงตัวเควินเลิฟที่ลงตัวจริงแทนเอเวนโมบรีเนี่ยก็สามารถช่วยทำแต้มช่วยยิงช่วย rebound อย่างที่ทีมต้องการมากๆเลย ถ้าเกิดเป็นแบบนี้นะครับในฐานะตัวสำรองทีเด็ดเควินเลิฟมีค่ามากๆเลยล่ะครับและมากไปกว่านั้นตัวของโดโนแวนมิเชลเนี่ยเขาก็ยอมรับนะครับระหว่างที่นั่งอยู่ข้างม้านั่งสำรองตอนที่ออกไปเบรกออกไปพักเนี่ยแวบหนึ่งเขาก็คิดนะครับว่าเรื่องที่เกิดขึ้นนี้คือเรื่องจริงใช่ไหมปัจจุบันตอนนี้เขาคือสมาชิกของ Cleveland Cavaliers แล้วใช่ไหมสิ่งเหล่านี้เนี่ยแหละครับคือสิ่งที่ตัวของโดโนแวนมิเชลเขาต้องใช้เวลาในการปรับตัวสักนิดหนึ่งแต่เชื่อเหลือเกินว่าพอเปิดฤดูกาลแล้วไม่น่าจะมีปัญหาใดๆทั้งสิ้น ในส่วนของ Philadelphia เซเว่นตี้ซิกเซอร์ส เมื่อวานนี้จัดเต็มเลยนะครับผู้เล่น ห้า ตัวแรกชุดใหญ่เลยไม่ว่าจะเป็นโจเอล เอมบีเจมส์ฮาร์เดนไทริสแม็กซี่โทเบียสแฮร์ริสรวมไปถึงพีเจทักเกอร์ทุกคนเนี่ยมากันครบเลย แต่ละคนเนี่ยนะครับก็ถือว่าทำผลงานของตัวเองได้ดี เราเห็นการ pick and roll ของเจมส์ฮาร์เดนกับโจเอลเอมบีแต่ที่น่าสนใจน่าประทับใจอย่างต่อเนื่องนั่นคือผลงานการเล่นของไทริสแม็กซี่การยิง สาม คะแนน การยิงระยะกลางการลุยเข้าไปทำแต้ม ทุกอย่างดูดีไปหมดเลยนะครับเป็นเกมที่ สอง ติดต่อกัน และในท้ายที่สุดก็สามารถเบียดเอาชนะคลิฟแลนด์คาวาเลียร์สไปได้ หนึ่งร้อยสิบสาม ต่อ หนึ่ง ร้อยสิบสอง ครับ ไปต่อกันที่ Indiana Pacers นะครับเดินทางไปเยือน Charlotte Hornets ทั้ง สอง ทีมถือว่าเป็นทีมพลังหนุ่ม บรรดาตัวจริงเนี่ยลงระดับ ยี่สิบ กว่านาทีสบายๆเลยนะครับ เราเห็นการเล่นที่ดีของ backcourt อนาคตไกลไทริสแฮร์เบอร์ตันร่วมงานกับคริสดูอาเทมีการส่งกันไปมามีการยิงเล่นทุกอย่างดูดีต่อเนื่องลงตัวนะครับ แล้วก็ยังเห็นไมล์สเทอร์เนอร์นะครับที่มีกระแสการเทรดมากมาย แต่เขาก็ยังคงเป็นสมาชิกของทีมเพเซอร์สต่อไป ทัพสำรองนำโดย rookie ทีเด็ดนะครับอย่างเบนแมทริน ทัพสำรองก็นำโดย rookie ทีเด็ดนะครับอย่างเบนแมทริน เราเห็นการยิงการข้ามที่ดี ถ้าเกิดเปิดฤดูกาลแล้วยังคงเล่นได้แบบนี้เนี่ยมีสิทธิ์ลุ้นติด All Rookie Team แน่นอนครับ แล้วพวกเขาก็สามารถเอาชนะชาร์ลอตฮอร์เนตที่ติดติดขัดขัดๆตลอดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นการเล่นเกมรุกการเล่นเกมรับ เอาชนะไปได้แบบสบายๆ หนึ่งร้อยยี่สิบสอง ต่อ เก้าสิบเจ็ด ชาร์ลอตฮอร์เนตยังคงต้องใช้เวลาในการปรับตัวเล่นร่วมกันนะครับภายใต้ระบบของโค้ชคนใหม่อย่างสตีฟคลิฟฟอร์ดครับไปต่อกันที่โทรอนโตแรปเตอร์สนะครับเดินทางไปเยือนบอสตันเซลติกส์เราเห็นการเล่นที่ดีของเจสันเททัมแล้วก็เจเรนบราวน์ทั้ง สอง เจยังคงแข็งแกร่งต่อเนื่อง แม้ว่าการยิง สาม คะแนนของเจสันเททัมเมื่อวานจะไม่ทำงานก็ตาม แต่เขาก็ยังสามารถทำระดับ double double ได้นะครับการยิงระยะกลางการลุยเข้าไปเอาฟาวล์เก็บแต้มจากจุดโทษ ช่วยทีมได้อย่างยอดเยี่ยมมากๆเลยทำไป สิบแปด แต้มกับ สิบ rebound ในขณะที่เจเรนบราวน์เนี่ยการยิงทุกอย่างดูดีไปหมดเลยนะครับมีประสิทธิภาพที่สูงส่งมากๆ พลังขาเนี่ยเห็นชัดเจนเลยว่าในช่วงปิดฤดูกาลที่เขาซ้อม weight training ใต้น้ำมีการเป่ายิงฉุบเนี่ยเริ่มเห็นผลแล้วนะครับว่าแข็งแกร่งขนาดไหน ทั้งเซลติกส์สามารถนำแรปเตอร์ได้กว่า สิบเก้า แต้มนะครับในช่วง quarter ที่ สาม แต่สุดท้ายแล้วเนี่ยพลพรรคของแรปเตอร์ครับโดยเฉพาะทัพสำรองทั้งหลายเนี่ยรวมพลังกันต่อสู้นะครับยื้อไปจนถึงช่วงต่อเวลา แล้วก็เป็นเคมเบิร์ชกับจอร์จแจ็กสันนะครับที่ก้าวขึ้นมา และก็สามารถเอาชนะบอสตันเซลติกส์ไปได้ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ต่อ หนึ่งร้อยสิบเก้า ครับในส่วนของ Dallas Mavericks เจอกับ โอ เค ซี Thunder นะครับเมื่อวานนี้ยังไม่มีลูกาดอนชิกเนื่องจากทางทีมเนี่ยให้พักไปก่อนนะครับเพราะว่าลูก้าเนี่ยไปกรำศึกหนักในนามทีมชาติสโลวีเนีย ทั้งสองทีมต่อสู้กันได้เป็นอย่างดีเลยนะครับแต่สิ่งที่เป็นปัญหาและสังเกตได้ชัดเจนนะครับนั่นคือยามที่สเปนเซอร์ดินวิดดี้ออกไปเบรกออกไปพักปุ๊บเนี่ยแล้วก็เป็นแฟรงค์เนลิคิน่าหรือจะเป็นจอช green ก็ตามเนี่ยที่ขึ้นมาถือบอลแทนสเปนเซอร์ดินวิดดี้สร้างปัญหาเลยนะครับเพราะว่าดัลลัสแมฟเวริกส์ไม่มีความไหลลื่นเลย การสร้างจังหวะให้กับเพื่อนทำแต้มก็ติดติดขัดขัดๆไปหมดเลย นี่คือสิ่งที่ทางดัลลัสแมฟเวริกส์เนี่ยต้องรีบแก้ไข เพราะว่าถ้าเกิดเปิดฤดูกาลมาแล้วเนี่ยกลายเป็นลูก้าแบกตำแหน่ง point guard คนเดียวสลับกับสเปนเซอร์ดินวิดดี้เนี่ยอาจจะเกิดความสะดุดให้กับดัลลัสแมฟเวริกส์ได้นะครับแต่ที่มีผลงานน่าประทับใจนะครับนั่นคืออย่างคริสเตียนวูดกับจาเดนฮาร์ดี้ rookie draft รอบ สอง ของทีมเนี่ยนะครับทำผลงานได้ดี และในท้ายที่สุดก็สามารถเบียดเอาชนะ โอ เค ซี Thunder ไปได้ เก้าสิบแปด ต่อ เก้าสิบหก ปิดท้ายกับ แอล เอ Lakers เจอกับ Phoenix Suns ที่ Las Vegas นะครับ แอล เอ Lakers เบรกการลงสนามของแอนโทนีเดวิสเนื่องจากตัวของเขามีอาการบาดเจ็บที่หลังนิดนึงนะครับไม่ได้เป็นอะไรมากมายแต่ทางทีมเนี่ยเฝ้าระวังไปก่อน พวกเขาได้ฟอร์มการเล่นที่สุดยอดเหลือเกินราวกับกลางฤดูกาลของเลบรอนเจมส์จากในเกมที่ผ่านมาที่ยิง field goal ไม่ลงเลยสักลูกนะครับจากการพยายาม เจ็ด ครั้ง โอ้โห เกมเมื่อวานเนี่ยอัด Phoenix Suns เป็นชุดเลยนะครับทั้งการลุยเข้าไปทำแต้มการยิง สาม คะแนนทุกอย่างดูดีไปหมดเลย จากจำนวนนาทีในการลงสนาม สิบเจ็ด นาทีนะครับกดไป ยี่สิบสาม แต้มโดยการยิง field goal สูงส่งถึง เจ็ดสิบ สองจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เป็น สาม คะแนนถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าเกิดผลงานของเลบรอนเจมส์ยังคงเป็นแบบนี้เนี่ยไม่นานครับแซงหน้าคารีมแน่นอนในการทำแต้มอันดับหนึ่งตลอดกาลของ เอ็น บี เอ การเล่นของรัสเซลเวสต์บรูกยังคงแข็งแกร่งต่อเนื่องนะครับแม้ว่าเราจะยังคงได้เห็นความผิดพลาดจากตัวเขาก็ตามแต่ภาพรวมทั้งหมดก็ถือว่าโอเคแต่ที่น่าประทับใจคือออสตินรีฟกับตัวของเคนดริกนันเนี่ยแหละครับเคนดริกนันเนี่ยยิงสามคะแนนเป็นว่าเล่นเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นการลุยการข้ามทุกอย่างเนี่ยเต็มไปด้วยความมั่นใจมากๆเลยและสำหรับออสตินรีฟนะครับโอ้โหเมื่อวานเนี่ยได้รับคำชื่นชมมากมายเลยนะครับการเล่นที่สารพัดประโยชน์เหลือเกินไม่ว่าจะเป็นการทำแต้มการ rebound การ assist การขโมยการบล็อกออสตินรีฟเนี่ยจัดให้กับ แอล เอ Lakers ได้หมดเลยนะครับถ้าเกิดเป็นแบบนี้เนี่ยดีไม่ดีมีโอกาสลุ้นตัวจริงด้วยซ้ำไปในส่วนของ Phoenix Suns ก็แน่นอนว่ายังคงเป็นเดวินบุ๊กเกอร์กับคริสพอลที่นำทัพเดวินบุ๊กเกอร์เมื่อวาน field goal อาจจะไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะครับแต่การทำแต้มของเขาก็ยังคงต่อเนื่องมากๆเลยตัวของคริสพอลยังมีการทำแต้มการ assist ที่ยอดเยี่ยมนะครับเป็น double double สิบสาม แต้มกับ สิบ assist แต่ที่เซ็งนิดๆสำหรับแฟนๆ Phoenix Suns นะครับนั่นคือการบาดเจ็บของสองแคมแคมรอนจอห์นสันกับแคมรอนเพนแคมจอห์นสันนี่เจ็บนิ้วโป้งขวานะครับนิ้วซ้นในขณะที่แคมเพนเนี่ยก็เจ็บนิ้วชี้ขวานี่ก็นิ้วซ้นเช่นเดียวกันทั้งสองทีมก็ออกจากเกมการแข่งขันนะครับไม่ได้กลับลงมาในท้ายที่สุดทั้งสองทีมยื้อไปจนถึงช่วงต่อเวลาและก็เป็น Phoenix Suns ที่สามารถเอาชนะไปได้ หนึ่งร้อยสิบเก้าต่อหนึ่งร้อยสิบห้า ครับ
เมื่อวันก่อนนะคะ เราเห็นการแข่งขันของว่าที่ draft อันดับหนึ่งในปีหน้าอย่าง Victor Wembanyama ที่เดินทางมาแข่งขันในเกม Exhibition ค่ะ กับ G League Ignite นะคะ เขากดไปคนเดียวถึง สามสิบเจ็ด แต้มยอดเยี่ยมเหลือเกินเลยค่ะ แม้แต่ตัวเลบรอนเจมส์เองค่ะ หลังจากที่จบการแข่งขัน Pre-season เขาได้พูดถึง Victor Wembanyama นะคะ ว่าในหลายปีที่ผ่านมานะคะเขาเห็นผู้เล่นระดับยูนิคอร์นหลายต่อหลายคน แต่สำหรับ Victor Wembanyama คนนี้ราวกับเป็นเอเลี่ยนเลยค่ะ เขาไม่เคยเห็นผู้เล่นที่สูงระดับ เจ็ด ฟุต สาม เจ็ด ฟุต สี่ หรือว่า เจ็ด ฟุต ห้า อะไรแบบนี้นะคะ ที่มีการเล่นที่เนียนตาค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการยิง สาม คะแนนการบล็อกค่ะ step back jump shot ทำทุกอย่างได้อย่างยอดเยี่ยมเหลือเกินเลยค่ะ นี่คือผู้เล่นระดับ generation หนึ่งจะมีสักคนหนึ่งนะคะ และมากไปกว่านั้นค่ะ เขาก็ได้ให้สัมภาษณ์ไปถึงอดัมซิลเวอร์ที่ตอนนี้เนี่ยอยู่ที่อาบูดาบีนะคะ เขาบอกว่าเขาอยากให้มีการขยายทีมค่ะ และก็แน่นอนนะคะ ขยายไปที่ลาสเวกัส และก็ขอบคุณล่วงหน้าด้วยค่ะเลบรอนเจมส์อยากเป็นเจ้าของทีมหลังจากที่ตัวเขา retire นะคะ และตอนนี้ค่ะถ้าหากมีการพูดถึงเรื่องการขยายทีมเนี่ยก็แน่นอนนะคะ เป็นที่ลาสเวกัสแล้วก็ซีแอตเทิลเรามารอติดตามชมกันค่ะ
ขอเสริมแอดมินตูนในเรื่องของการขยายทีม เอ็น บี เอ สักนิดหนึ่งนะครับ คือเชื่อเหลือเกินว่าในอนาคตเนี่ยก็น่าจะมีการขยายทีมเกิดขึ้นแน่นอน แต่ณเวลานี้อาจจะต้องรอกันอีกสักพักหนึ่งนะครับ เพราะว่าตามข่าวแล้วเนี่ยทาง เอ็น บี เอ เขาตั้งเป้านะครับที่จะเจรจาต่อสัญญาการถ่ายทอดสดออกไปก่อนกับ เอ บี ซี กับ อี เอส พี เอ็น และก็ ที เอ็น ที ที่สัญญาฉบับการถ่ายทอดสดปัจจุบันตอนนี้เนี่ยจะสิ้นสุดลงหลังจากจบฤดูกาลปี สองพันยี่สิบห้า มูลค่าสัญญาคือ สองหมื่นสี่พัน ล้านเหรียญนะครับ พวกเขาตั้งเป้าที่จะเจรจาระดับ เจ็ด หมื่นห้าพัน ล้านเหรียญหรือตกปีละไม่ต่ำกว่า แปดพัน ล้านเหรียญเลยเนี่ยแหละครับมูลค่ามหาศาลเหลือเกิน และก็รวมไปถึงการเจรจาตกลงผลประโยชน์ร่วมกันของทั้งลีกนะครับหรือที่พวกเรารู้จักกันว่า Collective Bargaining Agreement ซี บี เอ เนี่ยนะครับซึ่งในปัจจุบันตอนนี้ในช่วงเดือนธันวาคมที่จะถึงนี้เนี่ยพวกเขาสามารถ opt out ได้นะครับแล้วก็มีการเจรจาสัญญาฉบับใหม่เกิดขึ้นเราต้องมาติดตามชมกันว่าพวกเขาจะเลือกเจรจาใหม่หรือว่าจะต่อใช้สัญญาเดิมจนจบปีฤดูกาล สองพันยี่สิบสี่ แล้วค่อยมีการพูดคุยกันอีกครั้งหนึ่งทั้งหมดทั้งปวงถ้าเกิดเสร็จสิ้นปุ๊บเนี่ยเชื่อว่าทางอดัมซิลเวอร์และก็ เอ็นบี เอ เนี่ยนะครับน่าจะเริ่มพิจารณาการขยายทีมอย่างจริงๆจังๆสักครั้งแล้วล่ะครับ
และนี่คือข่าวคราวความเคลื่อนไหวในขณะนี้ฤดูกาลใกล้เข้ามาแล้วค่ะ ไม่อยากพลาดข่าวสาร เอ็น บี เอ อย่าลืม subscribe นะคะ ที่โลโก้ twenty-three Mania ตรงกลางนี่เลยค่ะ เพราะ เอ็น บี เอ คือจีได้ของพวกเรา twenty-three Mania วันนี้พวกเราทั้งสองคนขอบคุณทุกคนมากนะคะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ